สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจินดาซ่านะครับ วันนี้ เรา จะมารีวิวอีกแล้วนะครับ <coughs> วันนี้อาจจะเสียงเจ็บคอบ้างนะตังก็ขอโทษด้วยนะครับ รีวิว ปืน Jolt ที่ คนที่ เป็นแฟนพันธุ์แท้ Nerf หรือเป็นคนที่ อยากจะได้ Nerf ราคาถูกๆต้องมี Nerf Jolt นะครับผมไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ Nerf Jolt เป็นปืน ที่เป็นปืนพกขนาดเล็กเท่าฝ่ามือ นะดูขนาดมันเล็กมากครับ ซึ่ง เป็นปืนที่ราคาที่ถูกที่สุด ในบรรดาปืน Nerf ทั้งหมดที่ ทางบริษัท Hasbro ขายนะครับHasbro ไม่ใช่สปอนเซอร์วันนี้นะ ก็ ปืน Jolt นะ เป็นระบบ ดึงไกและกด ยิง ซึ่งปืนนี้นะจะใส่ได้แค่กระสุนเดียวนะ ก็ ราคาถูกนะ อยู่ที่ 179 บาทครับ แต่ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจแต่ถูก ทุกคนจะต้องมีนะ ถ้าใครแบบเริ่มต้นใช้ Nerf หรือเป็น FC Nerf เนี่ย ต้องมี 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 เงิน Nerf Jolt นะ มาดูว่ามันเล่นยังไง ไปดูกัน ก็วิธีเล่นมันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นโชว์กันเลยว่าเป็นไง และยิงในแค่ไหน มาดูกันครับ ซึ่งผมเนี่ยจะมีทั้งหมด2กระสุนด้วยกัน แล้วผมก็จะมายิงตัวเอง ยิงกล้องด้วย โอ้ยทำไรฟูล12ผมอีกแล้ว 1 2 3ไม่สุดสถานเลยนะ แต่สั่นนิดหน่อยนะ ลูกนี้ยิงตัวเอง แรงไหม โอ้โหแรง แรงลูกหนึ่งนะ โชว์ว่ามันจะแรงแค่ไหน เนาะ 5 3 2 1โอ้ แรงใช้ได้เลยครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้หรืออยากให้รีวิวปืนอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายดูซิว่าปืนน่าจะเป็นอะไร ไปดูกันนะเจอกันคลิปหน้าครับ บายนะ